ระยะเวลากว่า สอง เดือนครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปความรู้สึกหลังเล่นเลย แล้วเมื่อ สอง คลิปที่แล้วครับก็คือเป็นคลิป Dragon Ball Legends เรียกได้ว่าคลิปนั้นครับเป็นคลิปที่ผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว คือเกณฑ์การตัดสินของผมเนี่ยก็คือผมจะมองว่าในคลิปนั้นครับมีคนครับมาคอมเมนต์แล้วมีส่วนร่วมกับคลิปผมมากน้อยแค่ไหน แต่ก็นั่นแหละครับในคลิป Dragon Ball Legends มันออกไปทางบ่นแล้วก็ล้อมันซะมากกว่าส่วนคลิปล่าสุดของความรู้สึกหลังเล่นเนี่ยก็คือ Genshin Impact อ่าใช่ครับเป็นคลิปอวยกูยอมรับ แต่ในคลิปนี้ครับมันน่าจะต่างจาก สอง คลิปที่แล้วเลย คุณจะมองว่าคลิปนี้ผมอวยเกมนี้ก็ได้ คุณจะมองว่าผมอ่อนประสบการณ์กับเกมนี้ก็ได้ เพราะคลิปนี้ครับผมตั้งใจทำขึ้นมา ในฐานะที่เป็น player หน้าใหม่ หรือเรียกง่ายๆก็คือ Hunter หน้าใหม่ใน Monster Hunter นั่นเอง และอย่างน้อยครับผมอยากส่งต่อคลิปนี้ให้กับคนที่อยากเปิดประสบการณ์มาเล่น Monster Hunter เหมือนกับผมนั่นเอง เพื่อไม่เป็นการรอช้าครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Monster Hunter ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งครับ ที่ผมอยากจะลองสัมผัสมันมาเป็นหลายปีแล้วนะครับ และใช่ครับ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือก็คือเมื่อประมาณ สี่ เดือนที่แล้วเนี่ย ผมได้ลองสัมผัสเกมนี้ได้เป็นครั้งแรก และก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อไปนะครับ ผมไม่ได้ซื้อโดยทันที ผมมีการหาข้อมูลเทียบระหว่างสองภาค ว่าผมนั้นอยากจะเล่นภาคไหน และผมไปปรึกษาเพื่อนด้วย เออนอกูจะซื้อมอนฮันว่าเอาภาคไหนดีวะ
อืมมึงเคยเล่นมอนฮันไหมวะเพื่อน
เอ้ย กูเหรอ ไม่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 
เออ อืมถ้าไม่เคยเล่นนะกูว่า Monster Hunter World น่าน่าเล่นอยู่นะเพื่อนอือฮึเพราะถ้าช่วงเนี้ยมีแค่มีแค่ภาค World กับภาค Rise ให้เลือกใช่ไหมล่ะ
เอ้ยภาคภาคภาคเวอร์ภาคเวอร์เป็นไงวะภาคเวอร์เป็นไง
ภาค World เหรออืมมันมันมีระบบแบบมันดึงระบบเก่าๆของภาคก่อนๆมามันทำให้ได้
เออเออ
feeling ของสมัยของช่วงยุคเก่าๆอะแล้วก็มีผู้เล่นเยอะมีผู้เล่นเยอะมาก
โอ้ อ่าอ่า
แล้วมันเพิ่งจัดแคมเพนไอ้นี่เพิ่งจัดแคมเพนไอ้ต้อนรับภาค Wild ไอ้ภาค World ลดลดราคาหนักมาก
โอ้
บางทีแม่งลดเหลือสองร้อยกว่าบาทเองเพื่อนแล้วผู้เล่น
เฮ้ย
Hunter หน้าใหม่โคตรเยอะแล้วก็มีผู้เล่นหน้าเก่าๆ Hunter เก่าๆพร้อมจะมาช่วยมึงเสมอเลยเว้ย
เฮ้ยมันมันดีว่ะมันดีว่ะเออเดี๋ยว
ซื้อเลยซื้อเลยกูแนะนำเลยเพื่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปซื้อเลยภาคไรอ่ะ
ได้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 อะอะไรนะ
ภาคไรเออ
ซื้ออะไรนะ เอ้าอี
ครับ ตามนั้นแหละ ผมสามารถบอกได้เต็มปากเลยว่าผมชอบเกมนี้มาก มันตรงใจและถูกใจผมมาก ถึงแม้ว่าในแรกๆกูต้องใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะ ซึ่งในเกม Monster Hunter นะครับ การเล่นของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างจากเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้เลยก็ว่าได้ เพราะเกมส่วนใหญ่ที่ผมเล่นครับ มันจะออกไปแนวแบบเคลื่อนไหวเร็วๆ แบบชุบชับชุบชับชุบชับ เล่นในตอนที่ผมเข้ามาเล่นเกม Monster Hunter เป็นครั้งแรกครับ ถ้าใครอยากเห็นนะ คุณสามารถไปดูในคลิปที่ผมลงไปได้เลยนะฮะ กูเห็นแล้วกู กูรู้สึกเลยว่าตอนนี้กูมาไกลแบบมาไกลมากอะ่ะ เออ สิ่งที่คุณควรรู้เลยนะครับก็คือ step การเล่นของมันนั่นเอง step การเล่นของเกมเกมนี้ครับคือการที่เราเนี่ยครับต้องคอยสังเกตการ monster แล้วหาโอกาสโจมตีมันนั่นเองซึ่งมันไม่ใช่กูในตอนแรกไงตอนแรกนี่กูแบบกูใส่ไม่ยั้งเลยนะเพราะถ้าหากเป็นเกมอื่นที่ผมเคยเล่นมาครับในระหว่างที่มึงกำลังตีเนี่ยมึงสามารถกดวิ่งเลยได้ทันทีแต่สำหรับเกมนี้มันไม่ใช่ครับเวลามึงกดตีเสร็จเนี่ยถ้ามึงจะกดวิ่งคือมันจะเก็บดาบและมันก็จะวิ่งเออ ซึ่งไอการเคลื่อนไหวแค่นี้เนี่ยแหละครับทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชินกับมันเลยก็ว่าได้กูไม่ชินอ่ะในตอนนั้นเนี่ยครับบอสแรกของเกมเนี่ยอย่างเกรทอิซึจิป่าวะเออไม่จำไม่ได้ไอแย้ตัวใหญ่ที่แม่งมีลูกน้องอีกอ่ะซึ่งไอตอนกูสู้กับแย้ตัวแรกของเกมเนี่ยผมโคตรเหนื่อยเลยนะเผื่อคุณอาจจะไม่เชื่อครับว่าผมเล่นแล้วแพ้จริงๆคือกูแพ้จริงๆไม่ไม่ได้ล้อเล่นนะก่อนที่ผมจะเริ่มเล่นเกมนั้นเนี่ยผมได้ไปดูแล้วว่าเกมนี้มันมีอาวุธอะไรบ้างในส่วนตอนแรกเลยครับผมว่าผมจะใช้พวกไม่ดาบโล่ก็เป็นดาบคู่ไปเลยนะเพราะผมดูจากลักษณะการเล่นของมันแล้วเนี่ย ผมคิดว่าสองอาวุธนี้จะเหมาะกับผมมากที่สุดในเกม Monster Hunter Rise แต่ก็นั่นแหละครับสิ่งที่ผมได้มาก็คือ Long Sword ตอนแรกผมนึกว่ามันคือ Great Sword ด้วยนะแม่งเลยซึ่ง Long Sword เนี่ยครับมันอยู่ในหมวดของดาบตีเร็วแต่ว่าใน mechanic การเล่นของมันเนี่ยมันไม่ได้เร็วถึงขนาดนั้นในส่วนตัวของผมครับที่ผมได้ลองสัมผัสมา Long Sword หรือดาบยาวเนี่ยครับการเคลื่อนไหวเนี่ยมีความใกล้เคียงกับ Great Sword อยู่พอสมควรและใช่ครับตอนแรกผมไม่รู้หลังจากที่ผมลงคลิปนั้นไปนะครับด้วยกับความที่ผมไม่ยอมแพ้ผมไม่อยากแพ้ไอ้แย้ตัวนั้นผมเลยลองไปศึกษาหาข้อมูลดูว่าเกมนี้เนี่ยครับมันต้องบังคับยังไงให้ชนะ monster ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ที่ผมไปดูนะครับในไกด์ต่างๆของคนไทยก็ตามของคนต่างชาติก็ตามจากที่ผมได้เห็นมาเนี่ยเขาก็จะบอกคล้ายๆกันว่าเราจะใช้อาวุธอะไรก็ได้ขอแค่เราเนี่ยครับฝึก combo กับมันให้เป็นก็พอรู้จังหวะในการเล่นของมันและหลังจากที่ผมได้ดูไปเรื่อยๆนะครับหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหากคุณอยากสัมผัสประสบการณ์ Monster Hunter เนี่ยเขาแนะนำให้เราเนี่ยครับใช้ Great Sword ซึ่งตอนนั้นนะครับผมก็อยากรู้ว่า Great Sword แม่งเป็นยังไงวะโอ้โหแม่งเห็นแล้วเขาเล่นกันโคตรง่ายเลยสับปาบปาบเอ้ยกูอยากเล่นบ้างว่ะผมก็เลยเปลี่ยนอาวุธไปใช้ Great Sword นั่นเองอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้คุณควรที่จะเลือกอาวุธที่คุณชอบและคุณอยากที่จะพัฒนาฝีมือของคุณนะครับผมแนะนำว่าให้คุณนะครับใช้อาวุธนั้นไปยาวๆแต่ถ้าหากคุณเบื่อและอยากได้อะไรที่มันเร้าใจผมแนะนำ Great Sword จากประสบการณ์ที่ผมได้ลองใช้มานะครับ Great Sword เป็นดาบที่เล่นค่อนข้างยากมากด้วยการเคลื่อนไหวของมันครับที่ค่อนข้างช้าแถมการอ่านการเคลื่อนไหวของ monster เนี่ยก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่เราเนี่ยครับจะได้หลบการโจมตีและกะจังหวะในการโจมตี monster ให้ถูกซึ่งข้อดีของ Great Sword เนี่ยครับผมสามารถพูดได้เลยว่ามันเป็นดาบที่หากคุณเล่นดาบนี้เป็นนะคุณไม่ต้องเล่นเก่งก็ได้อะแต่คุณสามารถไปเล่นอาวุธอื่นเนี่ยครับแล้วคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นพอสมควรเลยเพราะอย่างน้อยเนี่ยครับคุณได้ฝึกแบบขั้นโหดไปแล้วเวลาคุณไปใช้อาวุธที่มันง่ายขึ้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า กูกูเผลอไปโดนปุ่ม easy ป่าวะซึ่งสาเหตุที่ผมพูดอย่างนี้ครับเพราะว่าผมได้ลองมาแล้วผมเอา Great Sword เนี่ยครับไปฟาดหน้ามอนหลายตัวเลยก็ว่าได้ และหลังจากที่ผมได้ลองไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกว่า Great Sword เนี่ยครับมันไม่เหมาะกับผมเลยเพราะถึงแม้ครับผมอยากจะสัมผัสประสบการณ์ Monster Hunter มากแค่ไหนแต่ผมก็ยังติดนิสัยการกดตีรัวๆอยู่ดีทำให้ตัวผมครับกลับมาใช้อาวุธ Long Sword หรือว่าดาบยาวอีกครั้งหนึ่งและหลังจากที่ผมกลับมาใช้ Long Sword ครับเอาตามตรงเลยผมสามารถชนะ monster ได้แบบง่ายขึ้นเยอะเลยอะเมื่อเทียบกับครั้งแรกที่ผมได้ลงเล่นไปเพราะอย่างที่ผมบอกครับการที่เราฝึก Great Sword เป็นอย่างแรกเราได้เรียนรู้การจังหวะของ monster เราได้เรียนรู้จังหวะการตีเราได้เรียนรู้จังหวะการหลบมันเป็นการฝึกโหมด hard แล้วค่อยกลับมาเล่นโหมด easy ซึ่งหากใครที่อยากทำแบบนี้ครับผมแนะนำวิธีนี้แม่งดีที่สุดละเอาตรงนะครับหลังจากที่ผมได้เล่นเป็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า monster ในเกมนี้มันก็ไม่ได้ยากถึงขนาดที่เราน้ำตาไหลอะ <laughs> เพราะว่าเวลาเราเล่นเป็นแล้วเนี่ยครับเรียกได้ว่าเกมนี้เล่นค่อนข้างสนุกเลยไม่ใช่ค่อนข้างสิแม่งสนุกมากอะแต่ถึงยังไงครับก่อนที่คุณจะได้ลงไปเล่นกับ monster เนี่ยผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะคือมันเป็นสิ่งที่ผมทำพลาดมาโดยตลอดเลยนั่นก็คือการเตรียมตัวก่อนออกไปสู้นั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมพลาดมาแบบยาวมากเพราะในตอนนั้นเนี่ยครับผมไม่รู้ว่ามันมีมันมีอะไรแบบนี้ด้วยนั่นก็คือการกินอาหาร buff หรือก็คือดังโง่นั่นเองคือกูแนะนำเลยนะก่อนที่มึงจะออกไปสู้นี่มึงฟังกูนะไอ้ชายเวลามึงจะออกไปสู้นะมึงอย่าลืมกินดังโง่ด้วยคือผมเคยไปสู้แล้วผมลืมกินเว้ยแล้วแบบกูสู้อย่างยากสู้แบบแทบไม่ชนะเลยเอาจริงๆอะ buff ของดังโง่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถึงแม้มันจะไม่ โอ พี แต่มันสามารถทำให้คุณเนี่ยเล่นง่ายขึ้นอยู่พอสมควรเลยนะครับแนะนำว่าอย่าลืมนะก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือระบบของล็อบบี้คือกูจะบอกล็อบบี้ดีป่าวว่าคือมันมันเป็นแบบหมู่บ้านอ่ะเออตอนก่อนที่เราจะออกไปสู้เนี่ยครับก็จะมีการให้เราเตรียมตัวนู่นนี่นั่นใช่ไหมผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยครับจำสถานที่ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งของกล่องอ่า เอ็น พี ซี อะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยจำนิดนึงนะเพราะว่าคือผมโดนมาแล้วผมจำได้ว่ามันมีกล่องที่ไว้สำหรับเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรเงี้ยไว้ด้านนอกบ้านที่เราอยู่เว้ยแต่กูก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะแต่หลังจากที่ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วกูก็เพิ่งมาเจออะซึ่งไอ้อะไรเหล่านี้มันไม่ได้มีผลกับการเล่นขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นความสะดวกที่ผมอยากจะแนะนำว่าอย่าพลาดเหมือนกูนะ กูโดนมาแล้วไหนๆเราก็พูดมาถึงขนาดนี้นะครับผมมาพูดถึงในเรื่องของ monster กันบ้างดีกว่านะครับในบรรดา monster ที่ผมเจอมานะครับเอาตรงๆนะคือผมก็ยังเล่นไม่จบหรอกแต่หลังจากที่ผมได้เล่นมาก็สิบชั่วโมงแล้วเนี่ยผมก็สามารถแยกรูปแบบของ monster ที่ผมไม่เคยชอบออกได้อยู่พอสมควรนะครับซึ่ง monster ที่ผมไม่ชอบเลยนะครับอันดับที่หนึ่งเลยครับก็คือ monster ที่มีเปลือกแข็งนั่นเองคือแบบว่าถ้าเราพูดถึง monster ประเภทนี้นะผมเชื่อเลยจะมีคนที่นึกถึงอยู่ตัวหนึ่งเลยอ่าผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าหัวมันจะแข็งๆอ่ะแล้วมันตียากมากนะครับซึ่ง monster ตัวนี้ครับเรียกได้ว่าเป็น monster ตัวแรกที่ผมไม่ผ่านเลยอ่ะอย่างไอ้เกรอิชิจินะครับผมยังเล่นแค่แบบสองรอบอ่ะผมผมก็ผ่านแล้วอ่ะแต่ไอ้ตัวเนี้ยกูเล่นสามรอบสี่รอบกว่ากูจะผ่านโคตรเหนื่อยเพราะนอกจากไอ้ตัวนี้ครับมันจะตียากแล้วเนี่ย skill ของมันที่มันสลัดโคลนออกมาเนี่ยมันทำให้เราเคลื่อนไหวช้าแล้วมันก็ชอบวิ่งมาพุ่งใส่กูตรงๆเนี่ยครับผมค่อนข้างที่จะรำคาญแม่งอยู่พอสมควรเลยคือตัวนี้ครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากตรงที่ว่าเวลาเราจะตีเนี่ยครับเราต้องเลือกตีในจุดที่ มันไม่มีเกราะหรือตีจากข้างล่างเช่นขาแล้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนอกจากจะให้มันอะล้มลงไปแล้วเราจะได้สามารถไปนัวกับมันได้อะมอนประเภทที่สองที่ผมไม่ชอบเลยครับก็คือมอนที่เคลื่อนไหวเร็วครับมอนที่เคลื่อนไหวเร็วเนี่ยมันเอาจริงมันมีหลายตัวนะแต่ตัวที่ผมรู้สึกว่ามันแบบมันตาตึงใจกูมากๆก็คือบอสที่กูเพิ่งเล่นไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับนั่นคือเบริออตนั่นเองไอ้เบริออตนะครับแม่งกูโคตรหงุดหงิดเลยตอนที่กูสู้กับมันครั้งแรกอ่ะคือผมไม่รู้ว่าตัวอะไรมันจะเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดเนี้ยนอกจากที่เบริออตเนี่ยครับมันจะเคลื่อนไหวเร็วแล้วเนี่ยในสรีระร่างกายของมันเนี่ยคือตัวมันยาวแล้วการโจมตีแม่งกว้างถ้ามึงไม่เอาหางมันออกหรือว่าทำให้มันเคลื่อนไหวช้าลงอ่ะคือมึงสู้ยากมากนะครับ ซึ่งเทคนิคสำหรับสู้กับตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับก็ให้ตีจากหางไปก่อนแล้วค่อยไปไล่ตีจากส่วนอื่นๆที่เป็นแบบเป็นตามตัวมันอะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรนะฮะเพื่อให้การเคลื่อนไหวของเบริออตเนี่ยครับมันช้าลงซึ่งแน่นอนครับว่าผมเต็มที่ก็ได้แค่หางแหละที่ที่เหลือกูก็ไม่ไม่ไหว มันอยู่ไม่นิ่งเลยตอนที่ผมสู้กับเบริออตนะครับผมยอมรับเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นแล้วหืดขึ้นคออยู่พอสมควรและในการสู้กับมอนในเกมนี้เนี่ยครับผมต้องยอมให้มันเนี่ยครับมาฟาดหน้ากูให้ร่วงไปก่อนแล้วกลับไปที่ฐานเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งเพราะใน step การเล่นของผมครั้งแรกนะครับผมจะไปดูเพื่อลองเชิงมันก่อนว่าการโจมตีของมันเนี่ยครับมีกี่รูปแบบและการโจมตีของมันเนี่ยครับมันไปในทิศทางไหนบ้างแต่เบริออตเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่ค่อยชอบว่ะถึงแม้ว่ารูปแบบการโจมตีของมันเนี่ยครับมันจะเป็นแบบเดิมๆแต่ไอรูปแบบการโจมตีแบบเดิมๆของแม่งอ่ะคือมันเร็วและบางทีคือกูหลบไม่ทันหรือบางทีเวลากูจะฟันอย่างเงี้ยแม่งก็พุ่งไปข้างหลังแล้วกูหงิดอ่ะไอไอตัวเนี้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวคราวหน้ากูจะไปซัดหน้ามึงอีกก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะต่างจากสองคลิปที่แล้วตรงที่ว่าคลิปนี้ครับผมมาในเชิงแนะนำและมุมมองของ player ใหม่สำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมครับอย่างที่ผมบอกไปผมชอบเกมนี้มากเพราะเกมนี้ครับมันตรงใจกับผมหลายๆอย่างมันตรงใจผมหลายอย่างมากเพราะว่าแค่ผมเดินเข้าไปผมก็รู้สึกว่าน่าเล่นแล้วอะซึ่งมันอธิบายเป็นคำพูดได้ค่อนข้างยากเลยสำหรับเกมนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปคุณจะมองว่าคลิปนี้ผมมาอวยเกมนี้ก็ได้คุณจะมองว่าผมออกประสบการณ์กับเกมนี้ก็ได้หรือคุณจะมองว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มาแนะนำเกี่ยวกับเกม Monster Hunter Rise ก็ว่าได้นะครับแต่ใดๆเลยก็ตามนะครับคลิปนี้ผมมาพูดในมุมมองของคนที่เล่น Monster Hunter Rise เป็นภาคแรกนะครับส่วนตัวผมเนี่ยครับผมอยากจะลองเล่น Monster Hunter World ด้วยนะครับแต่ติดตรงที่ว่า เอ่อน่านะภาค Rise กูยังเล่นไม่จบเลยก็ตามนี้นะครับผมฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย จ้า